สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Urban Cruiser รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ด้วยภาพลักษณ์ที่ทันสมัยคล่องตัวและประหยัดเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่และครอบครัวยุคปัจจุบัน Toyota Urban Cruiser มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูสปอร์ต กระจังหน้าดูโดดเด่นเส้นสายตัวถังให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ยังคงความคล่องแคล่ว ขนาดตัวรถไม่ใหญ่เกินไปทำให้ขับง่ายจอดสะดวกเหมาะกับสภาพการจราจรในเมืองใหญ่ แต่ก็ยังมีระยะความสูงจากพื้นถนนที่ให้ความมั่นใจเมื่อต้องเจอถนนขรุขระหรือทางน้ำท่วมเล็กน้อย ภายในห้องโดยสารของ Toyota Urban Cruiser ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายเน้นความโปร่งสบายพื้นที่นั่งถือว่ากว้างขวางเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน เบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีวัสดุภายในดูเรียบแต่ทนทานหน้าจอแสดงผลกลางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานทั้งการนำทางและความบันเทิง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะสั้น ด้านสมรรถนะ Toyota Urban Cruiser มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดน้ำมัน ขับขี่นุ่มนวลเหมาะกับการใช้งานในเมืองอัตราเร่งตอบสนองได้ดีในช่วงความเร็วต่ำและกลาง ระบบช่วงล่างถูกปรับมาให้ซับแรงสะเทือนได้ดี ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ทุกวัน ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Urban Cruiser มาพร้อมระบบพื้นฐานครบครันทั้งระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพถุงลมนิรภัย และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่เพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง โดยรวมแล้ว Toyota Urban Cruiser เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กที่เหมาะกับคนเมือง ให้ความคล่องตัวประหยัดและเชื่อถือได้ตามสไตล์ Toyota ใครที่กำลังมองหารถใช้งานง่ายดูแลไม่ยากและตอบโจทย์ชีวิตประจำวันรุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และนี่คือรีวิวจากช่อง Auto Review ขอบคุณที่รับชมครับ